คนที่เป็น Bell's palsy ด้วยว่าไม่ต้องไปกังวลกับมันนะ เพราะว่าการจะหายเนี่ยขึ้นอยู่กับต้องทำใจให้มันสบายๆอย่างที่บอก แล้วก็ต้องมี10ท่าในการบริหาร อันนี้เนี่ยถ้าเรารู้ก่อน
ค่ะ
สบายเลย เพราะตอนนี้เรามีนวัตกรรมใหม่อุลตราวี10ท่าในการบริหารฝากไปถึงมดดำด้วย ท่าที่1ยกคิ้วขึ้น ท่าที่2ขมวดคิ้ว ท่าที่3จะทำยากมากช่วงนี้ของมดดำนั่นก็คือ กระดิกจมูก ทำจมูกบาน ท่าที่4ทำปากจู ปากจูมดดำอาจจะถนัด จีบปาก
ติดปาก
แล้วก็อีกอันหนึ่งทำปากหมู แล้วอีกอันหนึ่งยิ้มข้างเดียวเป็นข้างซ้ายยิ้มข้างซ้ายเป็นข้างขวายิ้มข้างขวา อีกอันหนึ่งยิ้มสองข้าง ทำบ่อยๆนะแล้วก็ดูดปาก ดูดปากนี่ ไม่ใช่ดูดปากคนอื่นนะ
ดูปากตัวเอง
ดูดปากตัวเองนะอันนี้ฝากบอกมดดำด้วยอย่าทำผิดท่า อย่างนี้นะ
อาจารย์เป็นมานานหรือยังอะไออาการเนี้ยค่ะ
นี่
เป็นมานาน
เป็นมาประมาณ2 เดือนครึ่งแล้วนะฮะเป็นที่ไต้หวันเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็เช้านำทัวร์กลางคืนเนี่ยก็ผิด ตั้งใจไว้ว่าจะไม่กินแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขออนุญาตใครชวนกินแอลกอฮอล์ขออนุญาตเลิกตลอดชีวิตเพราะว่าที่ไต้หวันเนี่ย เราไปกินเกาเหลียง68 ดีกรีโอ้สุดยอดใช่ไหม มันก็เลยส่งผลอันนี้อาจารย์บอกเลยแล้วก็อาจจะผิดเพราะเรามีความตั้งใจไว้เพราะฉะนั้นใครที่เป็นตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นโรคส่วนหนึ่งเกิดจากนอนไม่พอพักผ่อนไม่พอบางคนอาจจะมีความเครียดบางคนอาจจะไปรบกวนเส้นประสาทบางคนอาจจะมีเรื่องของเชื้อโรค
ค่ะ
ที่ไปทำให้เส้นประสาทคู่ที่7อักเสบแต่ของอาจารย์ว่าเป็นเพราะว่าอาจารย์อาจจะผิดกับพระเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็ต้องระมัดระวัง
เรียกว่าอาจารย์ลั่นวาจาไว้แล้ว
ก็จะไม่ดื่มแอลกอฮอล์
ส่วนอาการวันนั้นมันตื่นขึ้นมามันเป็นยังไงคะหรือว่า
อันนั้นเป็นกลางคืน
ก็ อยู่
3-4 ทุ่มนั่งกินหมาล่าอยู่ไอหมาล่าเอ็มเพลเลอร์อะ เอ็มเพลเลอร์หมาล่า กินอยู่เอ๊ะ ทำไมมันชาชาสงสัยหมาล่า หมาล่าแท้ นึกว่าหมาล่าแท้โอ้มันปากชาเอ้ยแต่ว่ามันไหลออกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเว้ยก็เลย ไปพอลงมาก็บอกเด็กๆบอกทีมงานเราบอก จิ๊บบอกว่าจิ๊บพี่ปากเป็นแบบนี้สงสัยพี่จะเป็นสโตรก ให้เรียกรถพยาบาลเลยแล้วสิ่งที่เรานึกได้ตอนนี้คือเดี๋ยวก่อนที่พี่จะเสียสติไปหรือตายไปเนี่ยพี่จะบอกรหัส ATM ทุกอัน
โอ้
รหัสแอปธนาคาร
เรียกว่าสั่งไว้หมด
อันนี้ให้หม่าม้าอันนี้ของจิ๊บอันนี้ของยอดอันนี้ของโอมของเหน่งเราสั่งไว้หมดเลย พอสั่งเสร็จก็เอ๊ะแต่เราลองแขนดูแล้วแขนเราไม่เป็นขาเราไม่เป็น เอวเรายังได้อยู่ มันได้หมดเลยมันได้หมดทุกอย่างมันแบบไปเอ๊ะมันเป็นแต่ช่วงนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องของสโตรกแต่ตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่ามันมีโรค Bell's palsy อยู่ ก็เลยไลน์กลับไปบอกคุณพ่อคุณแม่ปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่า คุณพ่อคุณแม่น้องสาวโชคดีน้องสาวเป็นเภสัช
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าไหนลองดูซิอ๋อเอเป็น Bell's palsy นะไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเช้าให้ไปหาหมอ พอเช้าไปหาหมอเลยรู้เลยว่าใครรักเราบ้างเพราะลูกน้องบอกว่าไงรู้ไหมพี่รหัส ATM กับรหัสแอปยังรหัสเดิมอยู่ไหมผมจะได้โอน เปลี่ยนแล้วจ้า ฝากบอกด้วยเปลี่ยนแล้วจ้า
มันสามารถกลับมาอีกไหมคะ
มันสามารถกลับมาได้ถ้ามันติดเชื้อหรือว่ามันเกิดการอักเสบเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพโดยเฉพาะคนเกิดปีระกาปีมะเมีย มดดำนี่ปีมะเมีย
เมีย
เขาเรียกว่าปีเฮ่งกับปีผัวแล้วก็ปีชวด3ปีนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็ฝากด้วยความห่วงใย ขอบคุณครับ